สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคลิปเกม Free Fire อีกแล้วนะครับ เป็นคลิปที่2แล้วนะครับ สำหรับไม่มีของให้คุยเลย เอา เลิกเสียเวลาดีกว่า แต่ท้อแต่มันไม่ได้นะ ต้องเท่านี้ เท่านี้ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาจริงดิ เร่งแรงเลยเหรอ เร่งแรงนะครับตานี้ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะ ไปเล่นคนเดียวก็ได้วะ นี่ผมก็ไม่เปิดไมค์ในเกมนะเพราะว่า เปิดไมค์ในเกมแล้ว มันจะไม่มันเสียงมันไม่ออกครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ก็สวรรค์วันวันวันสู้อย่างมีตายกูอีกแล้วเหรอ50 คนนะครับ ลงไหนก็ลงเถอะ ลงไหนกันดีวะ ลงตรง โอเคโอเค ตรงนู้นจุ่มแมปจุ่มแมป ผ่านกันแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้โห โอ้ my god คนเยอะจังวะ โอ้โห โอ้โห ไม่นะอย่าตายนะ เราเล่นแรงโอ้เราแรงโตไม่เอา เก็บของเก็บของเก็บของ โอ้โหทำไมว่างนี้ว่างจังวะ ปืนอะไรวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้เห็น ไม่ใช่เห็นดิ เสียงคลับคล้ายคลับคาวเหมือนคนครับเหมือนคนได้ยินเสียงคนเดินครับ ใช่นะใช่ใช่ตรงไหนล่ะตรงไหนล่ะ คน อุ้ยเหี้ย โอ้โห มาถึงกูตายเลยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยถามจริง ถามจริง โอ้โห กูยังไม่ทันได้เล่นเลย ตายห่าละ น้ำตากูแทบไหลให้หน่อย กระทืบไลค์ให้ กระทืบไลค์ให้ กระทืบไลค์ให้นะ ไม่น่าลงคนละที่เลย ชีวิตจบลงด้วยการ เบอร์2โดนครับเบอร์2โดนครับ ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนนะครับ ไม่น่าเลยกูเนี่ยโอ้ น่าจะอยู่กับเพื่อนแม่งเอ้ยอยู่คนละทิศคนละทาง ตายห่าเลยครับ โอ้โหโดนอีกแล้วครับ โอ้โหสองตู้ โดยการยิงต่อโต้2-1ครับไม่รู้ไม่น่าไหวนะครับโอ้โห คนนี้น่าจะเติมโอ้โหโดนลมฮะ ตายตายตายนะครับ ตัดตายตายหาเลยครับ ตายแล้วตอนจบนะครับ โอ้โห โอ้น่าจะเล่นแบบธรรมดาโอ้ คิมไม่ทัน ไอ้ห่าลงมาทีเดียว ตายเลยอ่ะ มันเกินอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเกินไป มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วโอ้โห ให้เพื่อนกูได้เกิดมั่งไอ้สัส โอ้โหยิงใหญ่เลย กูว่านะฝั่งนู้นแหละ ฝั่งที่ยิงเบอร์2เอ้ยเบอร์4ตายอ่ะ ใช่ผมว่าใช่ ผมว่าใช่แล้ว <laughs> เอาหน่อยนะครับผมทีมเราเหลือกัน2คนนะ ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดถึง ไปทางหรือเปล่านะครับ นี่เราจะอยู่ฝั่งนะฝั่งอะไรอะฝั่งชายหาด มุกแปะก็เงียบเลยนะไม่มีใครจะชุบเพื่อนเลยเหรอฮะเอาจริงๆ ไม่มีใครชุบกูเลยเหรอ
เพื่อนเอาเหรียญไปชุบหน่อย
เออมีคนพูดแล้วทุกคน มีคนพูดแล้วมีคนพูดแล้ว อย่าทุบกู แม่งเอ้ยทุบกูทำไม ทุบกูให้มาตายอ่ะเพื่อนโอ้โหแล้วกูมาลงตรงนี้ บ้าไปแล้ว อย่าเพิ่งกดไลค์ อย่าเพิ่งกดไลค์ผม ไม่รู้ว่าจะจูใครได้เลยเนี่ย โอ้โหมีรถคันหนึ่ง เพื่ออะไรครับ มีคนหรือเปล่า แถวนี้มีเปล่าครับ เอ้ย โอ้โหของว่าง ไม่มีของให้กูเก็บเลยดิโอ้โหตกใจคือว่าคนแหม หาปืนดิ โอ้โห มีหลายบ้าน มีหลายบ้าน อุ้ยโอ้โหตกใจ
ได้เล่นเคียวอีกเลย
โอ้โห ไม่มีของให้กูเลย
ผมได้
เอาบาเลต
ไม่มีของให้เก็บจริงๆเลยแหละ โอ้โหแล้วหมอก จะเรียกว่าหมอกอะไรวะ หมอกสายฟ้ามาว่ะ ชิบหายแล้ว วิ่งก่อน เดี๋ยวบอกนะทุกคนอยู่ตรงหน้าหมดอะโอ้โหถามจริง ถามจริงโอ้โหวิ่งจิครับรออะไรครับผมตอนนี้ วิ่งเลยครับรีบวิ่งเลยเราตายห่า เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
เพื่อน
โอ้โหเพื่อนอยู่ในวงหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
จะได้ยาไหม
แล้วกูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
มาน้ำฝนเลย
ชิบ หายแล้วโอ้ยกู
เดี๋ยวไปนึงไปหาของ
โดนแล้วกูยังไม่ทันได้ยิงใครเลย
ไหน
กูยังไม่ทันได้ยิงใครเลย กูโดนแล้ว
ไปดีไปละมันกำลังดีดไป ไปขอร้องอย่าติดขอร้องอย่าติด เขียนหางมันนิดเดียวโอเคตายแล้ว
โอ้โห โดนการสอง ตายสองคนอีกแล้วนะ
เพื่อน อันนี้วิ่งไปหาที่ชุบเพื่อนวิ่งไปหาที่ชุบ ไม่ อย่าค้างที่ชุบมันจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ย หัวร้อนนี่เว้ย
เอามีคนหัวร้อนแล้วอ่ะ
ที่ชุบมันอยู่ใกล้ๆทำไมไม่ไปชุบ ลีร่างสองพี่บะ
มีคนยิงกันแล้ว
อย่ายืนเอออย่ายืนเออวิ่งเอาวงถ้ามีไอ้วอก็ตั้ง ห่วยยืนเออ
อย่าไปว่าครับ
มันจะออกมา
อย่าไปว่าเขา
วิ่งเขาไม่ได้ให้เดิน
อุ้ยโดนแน่ๆเลย โดนแนๆเลย
ไป่รอดเพื่อนไปรอด
กูว่าโดนแน่ๆ
เพื่อนจะยิงเพื่อน
ตายห่านะครับ
อย่าออกอย่าออกกลับไปคืนไม่ จะไปฟ้องจีเอ็มนี่
GM อะไรวะ
ใครเล่นไก่ๆแฮกให้หมด แบนให้หมด
โห
เพื่อน
ทำไมพูดกันแบบนี้วะเนี่ย
ครับ ชุบหน่อยเพื่อน
โอ้โหลงน้ำเลยเหรอ มึงขับรถมาทำเพื่ออะไร ไปตายไปสัตว์ ไปไปวิ่งวิ่งลงน้ำไปตายไป สัตว์เอ้ยเกมเล่นอะไรวะ หัวเร้อนเลยสัตว์ เล่นไม่เป็นทีมกันเลยวะ ไอ้ห่าเอ้ย ไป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  โดนวงตายห่าไป ไอ้ห่า ตายเออตายตายเลยตายเลยไปวิ่งวิ่งไปตายวิ่งไปตาย
ยากูบ่มี
วิ่งไปตายวิ่งไปตาย สามตัวแบบนั้น
ไม่ตายวงก็ได้วะ
เออจบข่าวไป
ห่วย
โอ้
กูได้ดู
บวก 10ไปไปไป กว่าแล้วกว่า อีกสักตาหนึ่ง
Double kill.
ยิงยับเลย ยิงยับเลยว่ะ เหลือตัวเดียวว่ะ เหลือตัวเดียวว่ะ มองหามันดิ เฮ้ย ไป
Double kill.
ตัดไปครับจบ โอ้โหปืนอะไรวะเนี่ยปืน โอ้ย โดนแล้ว เยแค่
Double kill.
รอบสามละ โอ้โหแม่งมาตรงนี้ เย้ย มันขึ้นบน มันขึ้นบน ไอ้นี่มันฉลาดเว้ย ไอ้เหี้ยนี่มันฉลาดเว้ย ไอ้เหี้ยนี่มันฉลาด เออแต่ลงไปมึง
Double kill. Double kill.
เออชนะว่ะ 2-1ว่ะ 2-1 แม่ ปืนนี้ถ้าเกิดเล็งดีๆก็แรง มีโก สังหาร 4-4 เหมือนกันครับ 4-4 เหมือนกันแบบนี้ ไม่พอครับสำหรับผมสังหารแค่4มันไม่พอหรอกครับ เราต้อง ลองจะยันดู เมื่อเราจะ สังหารได้กี่คนนะ
First blood.
โอ้โหลูกซองยิงกูเลยเหรอ เฮีย กูตายหรือเพื่อนกูรอดไหมเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเน็ตค้าง เฮ้ยสองตัว แต่วันนั้นจะตายดิโอ้โห
Triple kill.
เฮ้ยเหลือ 1-1 แล้วอย่าตายนะเว้ย โอ้โหแล้วนี่ใครวะเนี่ยอย่าตายนะ กดไลค์กดไลค์กดไลค์อย่าตายอย่าตายอย่าตายเพื่อนเพื่อนดูข้างหลังดูข้างหน้าดีๆเพื่อนไอ้
Ace.
โอ้ย กูหัวร้อนแล้ว กูอ้อมกูอ้อมกูอ้อม โหเฮียมันเล่นลูกซองอีกแล้ว อย่าอ้อมมา โอ้โห กูโดนแล้วกูโดนแล้ว กูโดนอีกแล้ว บ้าสูง กูจะไม่ยอมตายเป็นครั้งที่สองหรอกอุ้ย เฮ้ยยิงสิ
First blood.
ลงไปลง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 
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิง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  บนบ้าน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 ช่วยช่วย ช่วยกูทีไอ้สัตว์ แล้ว มาช่วยกูดิ นายยิงจะเหี้ยเอ้ย มึงเล่นไปไหม แค่นั้นแหละ ไอ้ห่า เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างว่ะเฮ้ยเหลือตัวเดียวยังว่ะเฮ้ย ถามจริง
First blood.
โอ้โหเหลือตัวเดียว
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยเหลือตัวเดียวว่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ เฮ้ยมันซ่อนมันซ่อนมันซ่อน ไหนวะซ่อนอยู่ไหน
Ace.
ตายชนะ นี่ขนาดไม่ได้เล่นแรงเลยนะเล่นธรรมดาโอ้โหทำหาร11ครั้ง3ศพอีก มึงไปซ้ำศพเขาทำไมเนี่ย สังหารไป6ว่ะ นี่แหละ ตัวจริงจริงครับ ซ้ำศพไป3แน่นอนอยู่แล้ว อีกสักเกมดีไหมวะ ก็ พอดีป่ะผมพอละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยนะโอ๊ต Channel นะครับ จะลงคลิปทุกวันนะครับแต่ หายไปไหน2 วัน ก็พอดีว่าทำคลิปไม่ทันนะก็เลยลงวันนี้เลยดีกว่า คลิปยาวๆไปเลยนะ ก็